สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่อง Mega Space Molly กันอีกแล้วค่ะ เห็นกล่องส้มขนาดนี้ดูก็รู้ว่าเป็นน้อง Garfield นั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆทาสแมวนะคะ ก็น่าจะรู้จักน้อง Garfield แมวอ้วนกันเป็นอย่างดีค่ะ นี่นั่นเอง ที่นิ่ง ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะเขาจะมาด้วยกัน 2 แบบค่ะ เป็นแบบ A แล้วก็แบบ B นะคะ หน้ายิ้มแล้วก็หน้าบึ้งในอัตราส่วนคือ1:1ค่ะ วันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะได้น้องแบบไหนนะคะ และว่าแล้วก็มาแกะไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ชอบลาย มันเป็นหนังสือการ์ตูนนะเห็นปะ
นี่
เนี่ย
ชอบ อะไรนะเรา เริ่มจากมาจากไหนดูหนังใช่ไหมหนังกาฟิล
เพิ่งดูหนัง Garfield เมื่อเท่าไหร่อาทิตย์ก่อนปะ
ใช่ใช่
2 อาทิตย์ก่อนหรือเปล่าไม่รู้อะใน Netflix
อืม
แล้วก็มันน่ารักเว้ย
ตอนแรกกะว่าจะปล่อยนะแต่ว่าช็อปราคาออกไปแล้ว
ก็เลยคิดว่าแกะเลยละกันงั้นอะ
เออ
มา เธอคิดว่าจะได้หน้ายิ้มหรือหน้าบึ้ง
ตัวเองชอบหน้าอะไรชอบหน้ายิ้ม
ชอบหน้ายิ้ม
อืม
พอเขาหน้าบึ้งแล้วไม่ต้องให้แมวบึ้งตามหรอก การ์ดก่อนเหมือนเดิม ตอนนี้คือยังไม่เห็นว่าเป็นหน้าอะไรนะมันหันหลังให้อยู่
อืม
การ์ดก็จะเป็นสีส้มแบบนี้มีขอบสีส้มสี Garfield เลย ด้านหลังก็เป็นลาย Garfield ด้วย หุย หุย เพิ่งเห็นน่ะ ได้หน้าบึ้งใช่ปะ แบบบีอ่ะมันคือยังไง คือก็ต้องไปหาหน้ายิ้มอีกเหรอ เฮ้ยโอ้ my god อะไรอ่ะ คือมีแค่2ตัวเลือกกูก็ยังเลือกผิดอีกเหรอ คือยังไงอ่ะ What the ไง ทำไมหน้าบึ้งจริงนะวะตัวเอง มันก็น่ารักแหละแต่คือ มันตลกอ่ะ คือที่อยากได้หน้ายิ้มอ่ะเพราะว่ามันจะได้เหมือนตัวไซส์100ไงไซส์100เรามันเป็นหน้ายิ้มไม่ใช่เหรอ น้องมีหางแยกออกมานะตอนแรกก็คิดว่าแบบถ้ามันมีหางอ่ะแล้วมันจะมายังไงวะ คือถ้ามันมากับตัวเลยมันจะไม่แบบว่าเจ๊งกระบงหรออะไรเงี้ย
ก็เหมือนเป็ดไงเป็ดมีปากมาติดแม่อะไรไง
มีแค่พุงหางก็น่ารักแล้วดูดิมันแบบ จุ้มปุ๊กอะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวลำบากก็ต้องอยากได้หน้ายิ้มอีก นี่ เป็นลาย Garfield เลยนะ
อืม
แต่มันไม่มีข้อความไม่มีอะไรนะเป็นลายเฉย
อืม
ๆยังไม่หมด Garfield เป็นแมว Garfield จะต้องมีหู
อืม
ถึงแม้แมวจะหูตึงเรียกไม่หันแต่ก็ต้องมีหู ตัวที่บ้านตัวเปียก ชื่อ เหมือนโบเลยอะหันทางเนี้ย เหมือนโบปะ
อืม อืม
ทาดา น้องนาบึงมาเร็ว
อืม
แกะมือก่อน แกะไม่ออก นอนก่อนนะลูก
อืม อืม
ทำไมข้างเมื่อกี้แกะได้ข้างนี้แกะไม่ได้อะเปิดเลยนะ
อืม
น่ารักปะ
อืม
ก็น่ารักอยู่ตาสีส้มถึงแม้น่าจะบึ้งไปหน่อยก็ตามมันแปะตรงนี้ได้ไหมอะ ไม่ได้อะ มันต้องแปะตรงไหนอะ ต้องตรงนี้ต้องตรงที่สีส้มนะ ตรงที่เป็นสีส้มตรงนี้เราจะแปะได้
ถ้าปิดหน้ากากก็แปะข้างหลังใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่เราแปะด้วย
อันนี้เปิดก่อนแล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีแหว่งตรงเนี้ยเป็นเว้าอย่างนี้
อืม
ก็คือจะเข้าแก๊ปมันพอดี
อ๋อ
เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน
หาง
จุบตุด ทางไหนทางไหนทางไหน ทางนี้เหรอป้า ทางไหนอะ จริงๆมันต้องอยู่ทางไหนอะทางนี้
อืม
มันเลื่อนเลื่อนอะ ก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยมันไม่เนี่ยเห็นปะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันถูกไหมอะ
วางกับพื้นก่อน
แต่คือดูในรูปอะมันก็อยู่อย่างนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะแกะกล่องน้องกาฟิลเรียบร้อยแล้วน่ารักถูกใจเพื่อนๆกันไหมส่วนตัวเราเป็นทาสแมวแล้วก็เป็นทาสกาฟิลอยู่แล้วก็ชอบนะแต่ว่าติดอยู่นิดนึงอยากให้ตรงแทงข้างหลังเขาอ่ะมันมี detail อะไรปุ๊กปิ๊กนิดนึงตรงนี้มันเป็นใสๆก็เลยยังรู้สึกว่าแบบขัดใจนิดนึงแต่ก็พอได้อยู่จากที่หวังว่าจะได้หน้ายิ้มก็ดันได้หน้าบึ้งแทนนะคะหน้าบึ้งเหมือนกาฟิลที่ไม่ได้กินลาซานญ่าค่ะเพื่อนๆล่าสุดได้ข่าวมาว่าเขาจะกำลังจะออกคอลเลกชันใหม่เป็นซาริโอมีทั้งหมดถึง6ตัวทุกคนซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ซื้อน้องไหมหรือจะได้น้องคนไหนมาจะได้ครบหรือเปล่าจะได้ secret ไหมนะก็ขึ้นอยู่กับว่า คนข้างหลังกล้องตรงนั้นเขาจะซื้อให้หรือเปล่านะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วมาดูกันว่ากล่องต่อไปจะเป็นตัวไหนนะคะไปแล้วบ๊ายบาย